ถ้าวันนี้คุณอายแล้ววันพรุ่งนี้คุณจะทำอย่างไรโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์คุณอายไหมที่จะอยู่หน้ากล้องที่จะออกสื่อพูดคุยกับผู้คน ถ้าเกิดคุณอาย แล้วคุณจะมีตัวตนในรูปแบบของตัวคุณเองเมื่อไหร่ คุณเคยไหมที่ปรากฏตัวในที่ชุมชนแล้วได้รับเกียรติจากเจ้าภาพให้กล่าวหรือพูดบางสิ่งบางอย่างในงานพิธีการต่างๆหรือแม้กระทั่งเป็นวิทยากรหรือเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลตอบคำถามในที่ชุมชนบางอย่างเป็นระยะเวลาสั้นๆคุณไม่สามารถทำเรื่องราวต่างๆตรงนั้นได้ดีเลย เป็นเพราะคุณไม่มีความรู้เป็นเพราะคุณไม่มีข้อมูลหรือเป็นเพราะคุณไม่มีทักษะในการสื่อสารที่ดี คุณรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องราวอย่างนี้ และคุณจะพัฒนาตนและแก้ตัว ที่จะทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไรถ้าวันนี้คุณยังอายกล้องอยู่ ไม่มีใครหรอกครับที่จะเดินมาหาคุณแล้วบอกว่าคุณไม่ดีตรงนู้นคุณไม่ดีตรงนี้คุณต้องแก้ตรงนั้นคุณต้องแก้ตรงนี้ เพราะเขาเองก็กลัวที่จะถูกมองไม่ดีจากตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ในอดีตเขาเคยบอกว่าให้เราพูดหน้ากระจกและเราดูตัวเราเองว่ามันมีอะไรบกพร่องหรือผิดเพี้ยนอย่างไรและทำให้เราแก้ไขอย่างนั้นเพื่อที่จะทำให้เราเองเกิดความมั่นใจในตัวของเราเองมากขึ้น แต่ในปัจจุบันมีเครื่องมือสื่อสารมากมายที่ทำให้เราเองพร้อมที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือหน้ากล้องมือถือของเรานั่นเอง คุณอัดคลิปวิดีโอที่คุณสื่อสารออกข้างนอกและคุณลองดูซ้ำๆซ้ำๆกันหลายรอบว่าสิ่งที่ปรากฏนั้นคือตัวของคุณเองนั่นแหละมีความบกพร่องมีความผิดพลาดมีสิ่งใดที่ต้องเติมมีสิ่งใดที่ต้องต่อยอด คุณสามารถมองเห็นได้และสามารถวิพากษ์วิจารณ์ตัวคุณเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวใครจะรู้สึกไม่ดีกับคุณ และเรื่องราวพวกนี้ครับจะทำให้คุณเกิดการพัฒนาตนไปสู่นักพูดมืออาชีพและนักพูดที่กล้าที่จะออกไปสู่ชุมชนไหน เพื่อที่จะพูดเรื่องอะไรก็ได้ และถ้าเกิดวันนี้คุณกลัวกล้องหรือไม่พร้อมที่จะออกสื่อ คุณก็จะเป็นผู้กลัวและผู้ไม่มีความพร้อมตลอดไปเพราะฉะนั้น พลิกสถานการณ์ต่างๆมาออกกล้องและมาออกสื่อด้วยกันเราเองจะได้เป็นผู้ที่มีความสามารถในการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมต่อไปจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ